สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศของ เฮามาเฮ็ดบุญนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารก่อนนะคะ ขนมหวาน มีทุกอย่างยังมาบ่พร้อมนะคะ ต้องรอพระอีกอยู่ พระสี่องค์นะคะ อันนี้ก็คือขนมที่เราเอามาด้วยนะคะ อันนี้ก็แม่นของเฮา อุ้ย อันนี้คือบ่มีแนวตักเนาะ อาหารเยอะแยะ อาหารน่ากินทั้งนั้น ผัดขิง หอมๆ กับข้าวหลากหลายนะคะ อันนี้เยอะแยะค่ะ แนวกิน พร้อมเรียงเพียบพร้อม นะคะ นี่คือบรรยากาศ การเฮ็ดบุญหาพ่อนะคะ มื้อนี้ พระท่านมาแล้วนะคะ พระสงฆ์สี่องค์นะคะ เอาพิณมา พระสงฆ์สี่องค์ เอามาเบิ่งบรรยากาศในครัวเนี่ย บรรยากาศในครัวเฮากำลังเตรียมทำ กับข้าวเพิ่มนะคะ ทำอะไรคะแม่ปู
ทำแตงค่ะ
อย่าเอามือเด้อ แตงหลายอยู่
ตายังบ่เห็นหุงอยู่ค่ะ
พระมาครบแล้ว หกรอใช่ไหมเนี่ย
แม่น
มีตำบักหุ่ง นะคะ มีส้มตำด้วย บรรยากาศ โดยทั่วไป ทางนี้ก็เป็นน้ำ ที่เฮาซื้อมาเพื่อบริการนะคะ น้ำร้อนต้มแล้ว ชากาแฟ เลือกได้โกปิโก้นะคะ ฮะ อะไร อะไร
โอ้ย ยายกันยา
โอ้
มันหลายยาย ผู้เฒ่าหลาย
ออกชื่อหน่อยสิคะ เรียกยายฉันก็ตกใจมาเรียกฉันทำไม ตรงนี้ก็จะเป็นมุมไหว้เขานะคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศแล้ว <laughs>
เพราะว่าเล็กคิดว่าเรา จะ เก็บสิ่งนี้ไว้เป็นที่ระลึกเล็กให้ลูกชายมาถ่ายวิดีโอให้แล้วก็เราก็จะไปทำอะไรที่เรา เนาะครั้งหนึ่งเนาะจะว่ายังไง ค่ะก็คือพิธีการจะเป็นอย่างนี้นะคะเล็กจะเป็นคนกล่าวเสร็จแล้ว ก็จะเชิญตัวแทนคนไทยของซานวิเกตนะคะ มากล่าว คำไว้อาลัยแล้วหลังจากนั้น เล็กก็จะเชิญตัวแทนของสมาคมสถานพุทธคุณค่ะมากล่าวคำไว้อาลัย ไม่ใช่สิก่อนอื่นเราต้องทำความเคารพก่อนแล้วการทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์นะคะผู้หญิงก็คือถอนสายบัวนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็คือพำนับค่ะ แล้ว ก่อนที่เราจะเริ่มพิธีการเราจะ จัดความเป็นระเบียบนิดนึงเราจะยืนกันเป็นแถวให้สวยงามนะคะแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอยากถ้าเป็นไปได้อยากจะให้เลือกคนที่ตัวเล็กอยู่ข้างหน้าเนาะจะได้เห็นกันทั่วๆเนาะจะได้ไม่บังกันไม่อะไรเงี้ยนะคะคือจะได้ดูสวยงามด้วยคือคนตัวเล็กอยู่ข้างหน้าตัวคนที่สูงก็คืออยู่ข้างหลังนะคะ แล้วยังไงต่อ
นี่คือบรรยากาศนะคะเดี๋ยวถ้าเริ่มงานแล้วยังไงไม่น่าจะถ่ายออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ
แล้วขณะที่ตัวแทนของ สมาคมหรือว่าตัวแทนของคนไทยที่นี่
รักนะจุ๊บจุ๊บ